มาที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดอบรมโครงการเรื่องเทคนิคการใช้ IT Information Technology ยุคใหม่ฉบับย่อค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 13 กันยายน ที่ห้องมุกมนตรีโรงแรมเจริญโฮเทลนายหมวดตรีบัญญัติภูลทรัพย์ นายกสมาคมผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานี กรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ได้เป็นประธานพิธีการอบรมโครงการ เรื่องเทคนิคการใช้ไอทียุคใหม่ฉบับย่อ โดยมีนายหมวดตรี ดร.ยงฤดีภูลทรัพย์ นายกสมาคมสมัยที่ 5 สมาคมสตรีอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีเพื่อสตรีและผู้สูงอายุ ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 หรือขออภัยค่ะ ครั้งที่ 3 นะคะ ตามข้อบังคับสมาคมและร่วมกับกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดอบรมขึ้น ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีได้จัดให้มีการอบรมได้รับเกียรติจากอาจารย์ณพล ธนาวัชรากุลรองคณบดีคณะวิทยาการจัดการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ มีนายหมวดตรี ดร.วาสนาภูลทรัพย์ เลขานุการสมาคมสตรีเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ซึ่งผู้เข้าอบรมได้ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีจากตัวแทนแต่ละอำเภอ ประกอบไปด้วยผู้นำองค์กรต่างๆ องค์กรสตรีทั้ง 20 อำเภอในจังหวัดอุดรธานี รวมถึงสมาชิกสมาคม จังหวัดอุดรธานี กลุ่มสตรีหมากแข้ง สมาคมผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานี ผู้สังเกตการสื่อมวลชนนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะในการอบรมในครั้งนี้ไปขยายผลต่อไป มีผู้เข้าร่วมนะคะในการอบรมทั้งหมด 130 คน ผู้ที่ผ่านการอบรมจะได้รับเกียรติบัตรจากสมาคมสตรีอุดรธานี ไปชมบรรยากาศกันค่ะ